กอรมนจังหวัดสระบุรีจัดประกวดสุนทรพจน์เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคมมหามงคล ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่ง โดยมีนายดุรงค์ฤทธิ์ศิริวัฒนพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระบุรีเป็นประธาน โดยมีพันเอกเอกรัตน์เมธาวัฒนานันท์ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระบุรีให้การต้อนรับมีพันเอกหญิงจตุพรแจ่มยิ่ง หัวหน้ากลุ่มงานกิจกรรมมวลชน กอรมนจังหวัดสระบุรีกล่าวรายงาน ด้วยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในในราชอาณาจักรได้อนุมัติงบประมาณในการจัดทำ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโครงการ รักษาความสงบภายในกิจกรรมที่สองส่งเสริมความมั่นคงของสถาบันของชาติการประกวดสุนทรพจน์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เยาวชนเห็นความสำคัญของสถาบันหลัก ชาติได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังความรักความภาคภูมิใจในสถาบันหลักที่สำคัญเป็นเอกลักษณ์ของชาติเป็นถึงศูนย์รวมจิตใจก่อความรักความสามัคคีของคนในชาติโดยผ่านการแสดงทักษะด้านการอ่านการเขียนการสืบค้น มาสื่อสาร โดยการพูดต่อหน้าสาธารณชนนี้กลุ่มงานกิจกรรมมวลชนได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดสระบุรีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระบุรีสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระบุรีสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดสระบุรีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่งสระบุรีวิทยากรจากมณฑลทหารบกที่สิบแปดติศาสตร์ชาติไทยของจังหวัดสระบุรีในการประชาสัมพันธ์เป็นกรรมการในการตัดสินในการประกวดในครั้งนี้